สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับพฤษภาคมนะครับขอกล่าวสวัสดีอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 57 นะครับ EP ที่ 57 วงเล็บ 2 นะฮะ2ก็คืองวด วันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง 3 ตัวตรงนะครับ เมื่อ EP 56 เราพูดได้ว่าถ้าเราทำ2ตัวถูก 3 ตัวนั้นก็คงไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ เรามาทำ3ตัวตรงงวดนี้จากชุด 2 ตัวบนนะครับ 2 ตัวบน 25 ชุดนะครับ ถ้ามาทำเราใส่หลักร้อยไปทั้งหมดเลยนะฮะ10 ตัว มันก็จะได้200กว่าชุด 250 ชุดตัดตองออก 10 ชุดก็จะเหลือ200ตัดตองออก 5 ชุดนะฮะก็จะเหลือ 245 ชุด ตอนนี้เรามาดูซิว่ามันเหมาะในการลงทุนไหม เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง2ตัวบน2ตัวล่างนะครับตอนนี้จะให้ดู2ตัวบนนะครับ2ตัวบนอย่างเดียวนะครับว่ามันปีหนึ่งมันถูกกี่หนนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ดู2ตัวบนชุดหน้านะฮะ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับปี 58 2ตัวบนที่เราทำวิธีเมื่อกี้25ตัวมันถูก14งวดนะครับผิดไป10งวดนะครับถูก14งวดนะครับ ผิด10งวด ต่อไปในปี 2559 นะครับ นี่นะชุด2นะครับ ถูก13นะครับผิด11นะครับ24งวด 2560 นะครับ ถูก10นะครับถูก10ผิด14นะครับถูก10ผิด14 2561ถูก15นะครับถูก15นะครับผิด9 2562ถูก14ผิด10นะครับ แล้ว 2563ถูก10นะครับถูก10ถูก10ก็ผิด11นะฮะปีนี้มี21งวดนะฮะ ตอนนี้จะมาลองดูนะครับ เราทำ3ตัวจากชุด2ตัวทำยังไงนะฮะ ตอนนี้เรามาพูดถึงการลงทุนก่อนนะ เรามาวิเคราะห์การลงทุนก่อนนะครับ ภาพไม่ค่อยชัดนะฮะ3ตัวบน2ชุดเนี่ยเราต้องเล่นทั้งหมดเลยฮะเล่นมุมกว้างเลยฮะ ผมจะแยกเป็นชุด1กับชุด2นะมันจะมี125ชุดกับ120ชุดนะครับรวมกันแล้ว245ชุด นะทำจาก2ตัวบนเนี่ย ไม่ตัดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ถ้า2ตัวถูก3ตัวมันถูก 100% ครับ3ตัวถูก 100% นั่นหมายความถ้าเราเล่น2ตัวนะ3ตัวถูกด้วยก็พาโลนะเขาเรียกถูกพาโล ภาษาอะไรมันภาษาไฮโลมั้ง ถูกโต๊ะถูกเต็งถูกพาโล245ชุดสมมุติคุณเล่นตัวละ10บาทนะ เป็นเงิน 2,450 นะ สมมุติว่าคุณเล่นตัวละ10บาท 2,450 ได้ลด 25% หรือว่าเจ้ามือข้างนอกนะ ได้ลด 25% ก็จ่าย 2,400 ก็จ่ายเพียง 1,840 เวลาถูกคุณได้บาทละ500นะฮะ10บาทก็ได้ 5,000 5,000 นี่หักลงทุนที่เล่นนะ 1,840 ก็จะเหลือ 3,160 นะ10บาทได้ 3,160 นะฮะ ถ้า100บาทก็ได้ 31,000 นะ ตัวละ100ก็ได้ 31,000 เราก็ เลขฐาน10คูณเข้าไปตามลำดับ ตามทุนนะฮะ นะครับจากเลข2ตัวบนเนี่ยผมจะสรุปให้ครั้งนะ2ตัวบนเนี่ย โดยชุดที่ทำให้ดูเนี่ยปี58มันถูก14งวด ดังนั้น3ตัวก็ต้องถูก14งวดนะฮะ ปี59ถูก13 2ตัวนะฮะปี60ถูก10ปี61ถูก15ปี62ถูก14ปี63ถูก10อันนี้ผมจะลองคิดในปีที่ถูกน้อยที่สุดนะ สมมติเราลงทุนปีที่น้อยที่สุดนะฮะเราลงทุนตัวละ10บาทนะ เป็นเงิน 2,450 หัก 25% แล้วเหลือ 1,840 เวลาถูกก็ได้กำไรเท่ากับ 3,160 พูดถึงเราคำนวณปีนี้นะฮะว่ามันผิด14งวดถูก10งวดเนี่ย เอาที่ผิดมากที่สุดนะ ผิด14งวดเนี่ย งวดหนึ่งเราลงทุนตัวละ10บาทเนี่ยเราเสียงวดละ 1,840 ถ้า14งวดเรา เสีย 25,760 ใช่ไหม อันนี้ถูก10งวดแล้วครับผิด14ถูก10ถูกแต่ละงวดเราจะได้กำไร 3,160 นะฮะ คูณไป10งวดก็ได้ 31,600 นะฮะ หักทั้งปีสมมติหักทั้งปีนะฮะหักทั้งปีเฉพาะ3ตัวเราก็จะได้กำไร 5,840 นะลงทุนตัวละ10บาทได้ 5,840 ถ้าลงทุนตัวละ100ก็ได้ 58,400 นี่เราคิดไปเลขฐาน10ไปนะ ตอนนี้เราจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างงวดนี้เนี่ยที่ผมให้เลขท่านไปนะฮะ เราจะทำ3ตัวตรงจากชุด2ตัวบนนะ2ตัวบนงวดนี้ในคลิปที่50เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ในคลิปใน EP 56เนี่ยฮะ2ตัวบนงวดนี้ เราได้เลข นี้นะเป็นลักษณะเลขคี่นะฮะ25ชุด อันนี้เราจะมาลองดูงวดที่มันถูกนะฮะว่าถูก2ตัวและ3ตัวมันจะถูกไหมนะครับ มันจะเป็นเลขคี่ๆนะฮะผมยกตัวอย่างให้ดู เอาสักงวดไหนที่มันออกงวดวัน97กันแล้วกันนะฮะ งวด97สมมติว่า2ตัวมันถูก97นะฮะ ทีนี้การทำ2ตัวเราก็ทำจากตรงนี้แหละครับทำจากระบบเลขคู่เลขคี่นะ97 79นะครับ สมมติ ว่างวดนี้ออก79แล้วกันนะงวด97ออก79นะครับ มี2ตัวถูกไหม2ตัวก็ถูก79นะครับ79ตอนนี้เราเอา2ตัวมาทำ3ตัวนะครับ มันก็จะได้ดังนี้นะครับ อันนี้นะฮะ เมื่อกี้ออก079ใช่ไหมครับ079เรามาดูชุดแรกนะ ชุดแรกหลักร้อยเป็นเลขคี่หมดนะฮะ13579ไม่ถูกนะ120ตัวชุดแรกไม่ถูก มาถูกชุดที่2 079ครับมันถูกแน่นอนนะครับถ้ามัน2ตัวมันถูก นี่ครับ079อีกสักงวดหนึ่งเอางวดไหนดีนะฮะ งวดที่มันออกคี่ๆเอางวด095ก็ได้นะฮะ095 2ตัว95นะครับ2ตัว95สมมุติว่า2ตัวเราถูกนะ2ตัวเราถูก95นะฮะ3ตัวออก095ก็มาดูชุด2นะฮะ095อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่นะ095นะครับ คือสรุปว่าถ้า2ตัวถูกนะ3ตัวถูก 100% เพราะอะไรฮะเพราะเราใส่หลักร้อยไปครบเลย10ตัว ใส่หลักร้อยครบ10ตัว มันจะได้ทั้งหมด2จริงๆแล้วได้ทั้งหมด250ชุดแต่เนื่องเราจัดชุดตองออกไปมันไม่ค่อยออกนะชุดตอง5ปีจะออกทุกคนมั้ง ตอง0 0 0 1 1 1 2 2นะทีนี้เป็นชุดเลขคี่ก็ตัดตอง111ออกไปนะฮะมันก็จะไม่มีนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ3ตัวตรงจากชุด2ตัวนะครับต่อไปเราจะทำอย่างนี้แล้วครับ เอามาอย่างเนี้ยเอามุมกว้างไว้ก่อนนะครับ ขอให้ถูกไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะฮะยังไงก็ได้กำไรน้อยก็ยังดีกว่าเสีย นะฮะ นี่เราว่ากันตามตำรานะฮะเราไม่โลภนะครับไม่โลภ ค่อยๆน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆนะฮะ ก็หวังว่าสูตรมันจะเดินนะฮะ ซึ่ง2ตัวเนี้ยมันผิดสูงสุด นะผิดสูงสุด สมมติเฉพาะ2ตัวบนนะ ครับ มันผิดสูงสุดไม่เกิน10ไม่เกิน14งวดนะฮะเห็นไหม เห็นว่ามันเนี่ยถูก14ก็ผิด 10นะ ถูก13ผิด11ถูก10ผิด14นะถูก10นี่เองงวดนี้21งวดเองถูก10ก็ผิด11งวดเองนะเพราะนั้นเมื่อ2ตัวถูก3ตัวถูก ค่อนข้างแน่นอนฮะแน่นอน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า2ตัวแล้วครับ โอเคนะครับเลข3ตัวบนจากชุด2ตัวแนวคิดใหม่นะครับ อันนี้ก็ลืมให้นะเอางวดนี้นะครับเอาไปเลย3ตัวถ้าคิดว่ามันจะถูกนะ3ตัวชุดแรกนะครับ ท่านก็ถ่ายหน้าจอไว้นะฮะ ชุดนี้เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะหลักร้อยเลขคี่นะครับ ช้าๆหน่อยนะ นี่ก็120ชุดเพราะว่าตัด ตอง1ตอง3ตอง5ตอง7ตอง9ออกไปนะ ชุดที่2วางหลักร้อยเลขคู่ถ้า2ตัวถูกมันถูกแน่นอนนะครับอีก200 140 125ชุด รวมเป็น245ชุดลงทุนได้แน่นอนนะเพราะว่า จ่าย500นะครับถ้าในเว็บก็จ่ายถึง900นะครับ900ถึง150แต่ในเว็บไม่ลดเปอร์เซ็นต์นะ เราเล่นที่ลดเปอร์เซ็นต์ดีกว่าข้างนอกนะครับแล้วก็ มันก็จ่ายชนงวดได้นะครับ คือผมจะใช้วิธีจับเสือมือเปล่าไปก่อนถ้ามันพลาดยังไงก็ค่อยไปหาเงินให้เขาทีหลัง ใครจะใช้วิธีผมก็ตามใจนะ โอเคนะครับผมเป็นนักลงทุนนะ <laughs> ลงทุน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีงวดนี้ถูกแน่ๆนะคิดว่าน่าจะถูกนะ ถ้าถูก2ตัว3ตัวก็ต้องถูกด้วยนะครับ3ตัวก็ลองเล่น ถ้าเล่นลงทุนตัวละ100มันเยอะไปนะมันเยอะไป ลงทุนตัวละ100ก็ต้อง20,000เท่าไหร่245ชุด ก็20,000กว่าไม่ไหวนะเอาสักตัวละ50เป็นไง ตัวละ50 บาทนะครับ ถ้า2ตัวถูกมันถูกตอนนี้ผมคิดว่าจะลองดูก่อนนะว่าจะสักตัวละ10-20ก่อน หวัง2ตัวก่อนนะเพราะว่า2ตัวใส่ไป500แล้ว โอเคนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับช่วยกดติดตามทุกครั้งด้วยนะฮะให้กดถูกใจนะครับกดถูกใจมันจะกระจายไปนะครับ ถ้ากดถูกใจทุกครั้งแล้วก็ ช่วยดูหน่อยนะฮะช่วยดูว่าโฆษณานะครับ อย่าไปกดข้ามนะครับ ก็คิดว่าช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ ให้ผมมีรายได้ตรงนี้บ้างนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กดข้ามนะ YouTube ก็จะป้อนโฆษณาเข้ามา ถ้าเรากดข้ามหมดไม่ดูโฆษณาเลยเขาก็ไม่ป้อน เมื่อไม่ป้อนเราก็ไม่มีรายได้นะฮะ ก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดนี้นะครับ สวัสดีครับ